เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยนะครับแต่วันนี้ก็จะมารีวิว deck DDD นั่นเอง ซึ่งเป็น deck ตัวหลักของ Yu-Gi-Oh! Arc-V ใช่ภาคของยูยะ โดยคนแรกจะชื่ออาคาบะเรจิไอที่มันใส่แว่นขยับบ่อยอ่ะอันนั้นแหละไอตัวนั้นแหละ มา โดย DDD นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันมันจัดได้หลายแบบ จัดได้หลายแบบมาก ผมก็ไม่รู้กันว่าจะจัดยังไงดี อันนี้ก็คือ deck list ที่ผมจัดนะ โดยก็ตัวนี้ตัวหลักของผม โดยมันจะอยู่อ่ะบอกไว้ก่อนเลยมันอยู่ใน starter นะ ที่ผมมีสองใบก็คือเติมซื้อมากล่องหนึ่งโอเค โดย skill ของมันก็คือ skill แรกนะตรง Pendulum Zone ก่อนเลย ให้เอา DDD Monster สองใบในสุสานของเราออกนอกเกม และอัญเชิญพิเศษการนี้ใน Pendulum Zone ลงมาบน field ได้ ถือว่าดีมาก แล้วก็มีอีกความสามารถก็คืออะไรเนี่ยถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรือในสุสานใช่ไหมเราสามารถทำลายเวทกับดักของเราสองใบทิ้งอัญเชิญพิเศษการนี้ได้ แต่เราจะไม่สามารถใช้เป็นพิเศษได้อีกยกเว้น monster เผ่าอสูร แล้วก็เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น โอเค ก็แบบแบบเรียกสเปรย์รัวๆนะ อ่า ไว้ลงตีรัวๆได้ ต่อมาเรียกว่าตัวหลักของการ์ดนี้เลยก็คือ DDD Swarm Slime นั่นเอง เป็นตัวหลักของ deck เลยนะครับ โดยอยู่ในสองบล็อกแล้วตอนนี้ จะมีจาก starter กับบล็อกของ Stardust Sin อ่ะ True Universe โอเค อยู่สองบล็อกนี้นะ ถ้าแนะนำก็ starter ก็ได้สักสองใบ โอเคนะ โดยเป็นตัวหลักคือความสามารถของมันก็คือ เอาการ์ดแน่ในมือแล้วก็ monster DDD ของเราครับ เป็นวัตถุดิบในการเรียกได้จากมือ คือเหมือนใช้การ์ดเป็นการ์ดฟิวชั่นแล้วก็ monster อีกตัวหนึ่งครับ เรียก monster fusion จาก deck ได้เลยถือว่าดีมาก แล้วก็มีความสามารถก็คือให้เอาการ์ดนี้ในสุสานออกนอกเกมอัญเชิญพิเศษ DDD monster จากมือได้ใบหนึ่งเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้ง ถือว่าดีครับตัวนี้ก็ยัดมาสามใบเลย แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญครับ DDD Servant Keeper เป็น skill สิบนะ เอฟเฟกต์ตรง Pendulum Zone นี่ยังไม่สนใจเลยครับ <laughs> เป็นข้อเสียมั้ง มาเอฟเฟกต์หลักของมันเลยดีกว่า เมื่อการนี้อัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษสำเร็จนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เอฟเฟกต์เลือกใช้เอฟเฟกต์ได้หนึ่งอย่างนะ มีสองอย่างให้เลือก อย่างแรกคือให้เลือก ให้เลือกการ์ด DDD หนึ่งใบของเราครับ เอากลับขึ้นมือได้ยกเว้นตัวมันเอง ก็คือเหมือนไว้ดีดพวกเวทกับดักขึ้นมืออ่ะ ก็เอฟเฟกต์คือ เอา Dark Contract การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งไอพวก Dark Contract เนี่ยมันคือพันธสัญญานะในชื่อไทยอ่ะ ผมจะติดคำว่าพันธสัญญามากกว่า เพื่อคนไม่รู้จักนะอันนี้ไอพวก Dark Contract อ่ะไอพวกเวทต่อเนื่องกับดักต่อเนื่องอ่ะพวกเนี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่นี่นี่โอเคประมาณนี้นะ ต่อมา DDD White Typhoon ส่วนตัวผมคิดว่าการ์ดนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะเลยใส่มาใบหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อการ์ดนี้อัญเชิญแบบปกติสำเร็จอัญเชิญคุณสามารถสังเวย DDD Monster และเชิญพิเศษ monster level เจ็ดที่ติดชื่อ ดี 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 จาก deck ได้ตัวหนึ่งโอเค ก็ไว้เรียกพวกนะแต่นอกจากแบบปกตินะที่ใช้ skill นี้ได้ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ผมใช้อีกอย่างมากกว่า มีอีก skill อีกอย่างคือในช่วง main phase ถ้าการ์ดนี้อยู่ในสุสานและลงสุสานใน turn นี้นะ สามารถอัญเชิญ fusion monster level แปดหรือสูงกว่าที่ติดชื่อ ดี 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 จาก Extra Deck ได้ โดยไว้โดยใช้วัตถุดิบคือการ์ดใบนี้ในสุสานแล้วก็ monster อีกตัวครับ remove ออกนอกเกมเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งซึ่งเหมือนว่าเป็นแบบเอาไว้ฟิวชั่นต่อผมว่าก็โอเคนะใบนี้ ไม่ได้แย่ ต่อมา ดี ดี Dragon King Pendragon ตัวใหญ่มากเลยความสามารถก็คือถ้าการ์ดนี้อยู่ในมือใช่ไหม สามารถสังเวย monster เผ่ามังกร และเผ่าอสูรหนึ่งใบ ในมือหรือบน field ก็ได้ อาจจะพิเศษการ์ดนี้ได้ แล้วก็มีความสามารถคือ turn ละครั้งให้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ การ์ดนี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าร้อย แล้วก็เลือกทำลายเวทกับดักบน field ได้ใบหนึ่งโอเค ถือว่าดีนะ ไม่ได้แย่ ต่อมาเป็นตัวนี้ก็สำคัญครับ เอ ดี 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 Night Howl ไม่ใช่ อ่าน Howl ใช่ไหม เป็นมันคือปากใช่ไหมมันคือปาก เออ ไม่รู้กันตัวอะไรความสามารถก็คือเป็น tuner นะ เมื่อการ์ดนี้ normal summon สำเร็จ อัญเชิญพิเศษ ดี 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 monster ในสุสานหนึ่งตัวลงมาบน field ได้ แต่เราจะไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้อีกยกเว้นเผ่าอสูรอ่าถือว่าดี แล้วก็ monster ที่เรียกมาครับที่ชุบกลับมาโจมตีป้องกันจะเหลือศูนย์และถ้ามันถูกทำลายเราจะ damage เท่ากับเราจะได้ damage หนึ่งพันอ่าก็เป็นข้อเสียนะ ก็คือย้ายมาถูกทำลาย คือชุบมาแล้วเราก็ synchro ทิ้งเลยประมาณนั้น เพราะตัวนี้มันจุดเด่นคือเป็น tuner ด้วยแหละ ต่อมาก็มาเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ลืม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 บาโฟเมตบาโฟเมตมีความสามารถง่ายๆ คือ turn ละครั้งให้เลือก monster ดี ดี ใบอื่นหนึ่งตัวครับ แล้วสามารถเปลี่ยนเลเวลได้หนึ่งถึงแปดคือเลือกมาหนึ่งเวลเลย ก็คือสมมติเลเวลเจ็ดก็จะเปลี่ยนเลเวลเจ็ดเลือกมาหกก็เปลี่ยนเลเวลหกอ่ะถือว่าดีมาก แล้วก็เวทต่อเนื่อง Dark Contact with the Gate เป็นคัมภีร์นะความสามารถก็คือใน main phase เราเอา ดี ดี monster จาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งเอฟนี้ใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้นถือว่าเป็นการหาของที่ดีมากครับใบนี้คัมภีร์ผมแนะนำก็มีสักสองสามใบนะ แต่ใน standby phase เราจะต้องเจ็บหนึ่งพันอ่านี่เป็นพวกข้อเสียของพันธสัญญานะ จะมีข้อเสียคือเราเจ็บเลือด ต่อมาเป็นพันธสัญญาบึงโคลนนะ ง่ายเลยความสามารถคือใน main phase เราสามารถทำการฟิวชั่นโดยไม่ต้องใช้การฟิวชั่นได้แค่นั้นแหละ แล้วก็มีอีกอย่างคือ เราสามารถใช้วัตถุดิบอะครับ จากจากในสุสานรวมร่างได้ด้วยนะ เออ คือเอาวัตถุดิบในสุสานรีมูฟออกนอกเกมแล้วเชิญออกมาได้ ใช่ใช่อันนี้ถือว่าดีอยู่ แล้วก็ใน standby phase เราต้องเจ็บหนึ่งพันอ่ะ อันนี้ข้อเสีย แล้วก็มาขนนก ขนนกคือเป็นการดักต่อเนื่องนะครับ ให้ทิ้งการ์ดในมือเราหนึ่งใบที่ติดชื่อ ดี ดี หรือ Dark Contact แล้วเลือกการ์ดบน field หนึ่งใบทำลายทิ้งได้โอเคอันนี้ถือว่าดีมาก โดยเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะ แล้วก็ใน turn ฝั่งตรงข้าม monster เผ่าอสูรของเราทุกใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน เฉพาะใน turn ฝั่งตรงข้ามนะ turn เราไม่บวก แล้วเราก็แล้วเราจะต้องเก็บเก็บ life ทุก หนึ่งพัน ใน standby phase โอเคมานี่ ก็มี Extra Deck อันนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะมันตัวตัวละครมันเยอะ ผมไม่ค่อยได้ไม่ได้นำ deck นี้เท่าไหร่ไง ดี ดี Flame King เทมูจินแต่มันชื่ออะไรนะ เกนกิตเออ นั่นแหละ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ใช้ ดี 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 สองตัวในการล้มร่างเอฟเฟกคือถ้าเราอัญเชิญ ดี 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 Monster ครับ ที่ตัวอื่นลงมาบน field ใช่ไหมอัญเชิญพิเศษ ดี ดี Monster สุสานได้หนึ่งตัวอ่าแล้วก็ turn ละครั้งถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายจาก battle ใช่ไหมอ๋อถ้าการ์ดนี้ถูกทำลาย สามารถเอา Dark Contract จากสุสานหนึ่งใบขึ้นมือได้ ก็คือพันธสัญญาใบหนึ่ง คือเหมือนมีไว้เรียกชุบเฉยๆอะตัวนี้ เป็น ยู อาร์ นะ โดยมันจะอยู่ในบล็อกนี้นะบล็อกของ True Universe อ่าแล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้อาจจะแปลกหน่อยแต่ผมแนะนำต้องมี คือ Dark Servant Keeper อันนี้อยู่ในบล็อกของ mini box ของ Armageddon มันจะแยกกันนะ แต่ในสำคัญต้องไปหามานะทุกคน ส่วน skill มีเยอะแยะเลยครับทุกคน แต่ผมจะใช้ ดี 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 King นะ โดยมีความสามารถในการปั๊มพลัง ห้าร้อย ให้ ดี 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 Monster ของเรา แล้วก็ถ้าเรามี ดี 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 Dark Contract รวมกันให้ได้อะใน deck เรา สิบสอง ใบขึ้นไปจะเสกช่อง Pendulum Zone มาให้ ถือว่าดีมาก โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ไปโอเค ก็เริ่มจากการดู replay เล็กน้อย มา อันนี้ผมได้ไฟเริ่มหลังนะ ถือว่าหวานหมูมากสำหรับ ดี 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 นี่เป็น deck เน้นเกมเร็วนะครับ เป็นเน้นแบบเน้น monster combo ไว้จบเกม ก็เลยแนะนำให้เริ่มหลังดีสุดนะ เริ่มแรกเริ่มก็อาจจะเสียเปรียบ นี่ผมเจอ deck ไกอานะ ใช่ เป็น deck ไกอาเอาไปหนึ่งขอเล่น speed หน่อยนะ ช้าไป มาไฟก็ลงมา skill นะเชิญมังกรมาแล้วก็รวมร่าง ก็ถือว่า basic ของเขา นี่ผมก็ลงอันนี้ไปเลยพิธีใช้เอฟเฟกต์คัมภีร์นะ เอาของผมก็เลือกหยิบไอตัวนี้มาจูเนอร์ใช้เอฟเฟกต์ slime ทำการฟิวชั่น เรียกเป็นเทมูจินนะ ก็ลงไป skill จูเนอร์ชุบมาตัวหนึ่งเรียกตัวนี้กลับมา แล้วก็ synchro เป็นสิบดาว เรียกคิงคิมสันลงมาใช้ skill เทมูจินชุบตัวนี้กลับมาได้ อ่าก็เซตไปเซตไปเพื่อนะเอฟเฟกต์ ดี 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 King ปั๊มพลัง อันนี้เขาใช้ skill ตอนในช่วง main phase นะ ผมเลยเปลี่ยนใจมาใช้ slime ต่อ คือเขาใช้ใน main phase ไง ผมเลยลงต่อได้นะ อ่ะ ลงไป จริงไม่ได้ใช้ main phase หรอกคือเขาใช้มันในช่วงเราเริ่ม battle phase พอดีไง แต่มันอยู่ช่วงตัดสินเลยย้อนกลับมาได้ โอเค แล้วก็ตีปิดเกมนะ ไม่มีอะไร เห็นอย่างที่เห็นนะ เป็น deck แบบเน้นเกมไวมาก คือแป๊บแป๊บแป๊บจบเกมเลย แต่อาจจะมีตอนงง combo นะ ถ้าคนเล่นแบบไม่ชินจริงๆอ่ะ อาจจะมึน combo ได้ คือเราต้องใช้ความชำนาญด้วยแหละ เออ แล้วก็เริ่มหลังได้เปรียบนะอย่างที่บอกไป ถ้าเริ่มก่อนอาจจะต้องใจเย็นก่อนนะ อาจจะชนะได้แต่ต้องรอหน่อย นี่ก็ได้เริ่มหลังเห็นไหมโชคดีมากตานี้ เจอโฟร์ด้วย อันนี้เจอ deck เนคอร์นะจำได้ละเออเจอเจอ deck เนคอร์ ไฟจบ turn โดยไม่ทำไรมอบการมาใบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจั่วผมลงตัวนี้ไป skill มาลง search คัมภีร์ได้อ่าผมเอาผมเดี๋ยวผมหยิบสลามนะอ่าหยิบสลามมา เอฟเฟกต์รวมร่างเพิ่งเรียกเทมโมจิตตรงนี้ผมเล่นพลาดไปนิดนึงนะเออ ใช่จะใช้ skill ลงมานะผมจะเล่นพลาดถ้าทุกคนดูเป็นนะอ่าจะเห็นเหมือนผมเล่นพลาด เรียกไปคิงอเล็กซานเดอร์ก็ใช้ดูต่อเนื่อง แต่โดนไซโคดปัดก่อนตัวโชคร้ายมาก ก็เลยจบเกมไม่ได้ ใช้ skill นะเพิ่มห้าร้อย มอบหนึ่งใบตีไล่ไฟเหลือห้าร้อยแล้ว ทีนี้มีพอสามารถทำลายการ์ดเซตผมเลยเปิดไปเลย ยิงคู่ไปเลยรู้ว่าเสียเปรียบไหมเนี่ยมือหมดเนี่ยเล่นยากอยู่ตานี้เกือบแพ้เหมือนกันนะตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะแพ้แล้ว มือหมดเด็กผมไม่ค่อยมีการแก้เกมไง ผมจั่วอ่ะจบเธอทำอะไรไม่ได้นะ อีฝ่ายก็ทำอะไรอีฝ่ายก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันจั่วจั่วได้สลามก็ฟิวชั่นเลย นี่ลงมาผมลงตัวนี้มาเอาไว้ยิงแผงหลังได้อีฝ่ายมีการป้องกันนะถือว่าเหนียวมาก อีฝ่ายอีฝ่ายไม่ทำอะไรนะอ่ะยอมรับความไม่แพ้แล้ว ตัวได้คัมภีร์ก็ใช้คัมภีร์ skill หาของ ลงไปตีปิดเกมนะอ่าไม่มีอะไรอ่ะตานี้ ว่าเป็น deck ที่ดีนะ deck เนี้ย เจอมูโตยุกิใช้ skill Power of Dark นะไม่รู้เหมือนกันเล่น deck อะไร เป็นจิเชียนป่ะอืมคิดไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะเล่นยังไงดีเราได้เริ่มก่อนการเริ่มก่อนนี้เป็นอะไรที่ยากมากเลยนะทุกคน อยากเริ่มหลังอาจจะได้จบเกมไว ตัวนี้มาก่อนก็ได้นะโอเคโอเค เราใช้นี่ไปพันธสัญญา ยูนะ พาของมา อ่าอะไรมาดี นี่ก็ได้ แล้วก็ลงไป ดูคิปเปอร์นะ ไอ้บึงโคน รวมร่างมา ได้เป็น King Arc ไว้ก่อน อ๋อลง tuner ไม่ได้นี่หว่า ไปล็อกแค่นี้พอแล้ว อีไฟอาจจะเป็น deck อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ พอแล้วเริ่มก่อนมันเลยจะเสียเปรียบนิดนึงนะเห็นไหมทุกคน รู้จะเล่นไงดีเอาง่ายๆเลย <laughs> คือไม่รู้ว่าจะลงตัวอะไรไปไง นี่ผมของเต็มมือแล้ว เทียมิดว่ะ ว้าวเทียมิดเทียมิด อันนี้ชุบก็มาได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เทียมิดแปลว่า turn เทียมิดเทียมิดเทียมิดเหรอนึกก่อนนะ อืมลุงนี้น่าจะอัญเชิญตัวบึ้มไว้กับดักมานะ โอเค อันนี้ทำอะไรได้นะลืม มาการที่เซตสวย เราไม่มีเซตเลยนะ เขาจะเปลี่ยน field ได้เรื่อยๆสินะ เอ็นเฟสเฟสเราก็ไม่ต้องใช้สิใช้ทำไม เพิ่ม life แทน skill effect ไฟมีคัดไว้อ๋อปิก อ่ะ เพิ่มเพิ่ม life อันนี้เก็บเปลี่ยนเพิ่ม life ว่าดีอยู่นะคิงอาร์คเนี่ยไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกมา เราจะเล่นไงดีนะเล่นได้หลายแบบเลย ลง tuner ไปก่อนนะโอเคถูกแล้วเราต้องลง tuner ไปก่อน กิวชุบกลับมา มากลับมานี่ synchro เป็นอเล็ก ชื่ออะไรวะลืม นี่ synchro เป็นตัวนี้ตัวสิบดาว แล้วเราค่อยใช้ fusion slime ใช้คัมภีร์ก่อน ต้องมีการความสามารถในการเปลี่ยนเวท field นะ มันเลยจะขึ้น chain หลายรอบหน่อย เอาตัวมังกรได้แหละ เพื่อถมสุสานได้ เดี๋ยวไม่มีเล่นลำบาก ลามฟิวชั่นจากมือ จะเรียกมันตัวใหญ่นะตัวนี้ ตังเยอะดีไม่ใช่หรอก ตอนนี้อเล็กซานเดอร์ผมก็จะเป็นหกพัน สวย เขาก็ยังไม่ใช้ skill อะไรเลยนะ นี่ก็มอบแท็บโฮสุดยอดการ์ดกับดักไป อาเฟกโด เดี๋ยว เทิร์นมา ฟิลคนทำอะไรได้มามาลืม โอเคน่าจะมีปั๊มพลังสักอย่าง จะเอาหกพันห้าตบไอ้นี่เลยนะจะได้จบเกมไปเลย อ่ะเป็นฟิล ฟิลอะไรจ๊ะ อ่ะฟิลนี้ได้จั่วหนึ่งใช่ไหม อ่ะเปลี่ยนฟิล เรียกไอ้นั่นได้เหรอตัวสฟิงค์ พอโดนทีเดียวตายนะ ก็ต้องเปิดการกับดักแล้วล่ะมอบอะไรไว้ หาของได้อันนี้หาของเฉยๆนั่นไงโอ้มาแล้ว มันต้องมี มาตัวนี้แหละมีตัวเดียว ยังเหลืออีกสองตัวนะ เราก็กระทืบมันให้รัวไปเลย อ่ะมาแล้วสฟิงค์ อุ้ยถ้าเราตีมันจะเรียกสฟิงค์ได้นะ แต่ผมก็จะตีอยู่ดิตัวต้องตีตัวนี้มันมีความสามารถทำลายการเซต ฟิงค์เรียกออกมา ฟิงค์พลังเท่าไหร่ สามพันห้าโอเคสู้ไม่ได้นะ ที่จริงผมเอาสามพันสามตีนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีท่าโพอยู่ไง การมอบไป เอาวะมอบอะไรไป เราจะพลิกเกมขึ้นรูปการมอบเขาแหละ เพราะเรามีท่าโพ เทิร์นวะ เปิดแหละเพราะมันตีมันใช้เอฟเฟกต์การไม่ได้ เอ๊ะมันก็ใช้นี่ได้นี่หว่าเอ๊ะอันนี้มันต้องรีมูฟ นี่ใช้ได้ไหมขออ่านก่อน บานที่สองการ์ดในสุสานที่เป็นเผ่าหินมันโอเคใช้ได้ พอเขาพอเลยนะ ไม่เป็นไรเรายังไม่แพ้ ยิงแผงหลังเลยดีไหม ยิงให้หมดเลยดีกว่ามาตัวได้จูนเนอร์พอดีด้วย พอดีตรงไหนวะมีบาโฟเมต น่าจะจบเกมนะ โอเดมอนเชนนะถือว่าดีอยู่เขามอบเดมอนเชนไว้ น่าจบแล้วนะมั้งนะผมว่าน่าจบ แพทเทิร์น โอเคไฟยอมแพ้ โอเคโดยเราก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับคลิปรีวิว deck DDD นั่นเอง โดยก็อย่างที่เห็นนะเป็น deck สายเกมเร็ว เน้นไวเน้นจบเร็ว โดยตอนนี้ผมก็จะเน้นเป็นทางฟิวชั่นนะ เพราะจะใส่ slime มาสามตัว แล้วก็ใส่คัมภีร์มา ที่จริงมันจะมีอีกสายคือเป็นแบบแบบสายเน้น Pendulum นะ ก็คือจะใช้อาร์มาเกดอนนั่นเอง ซึ่งผมก็มีครบแล้วนะสามใบ เนี่ยวะ อาร์มาเกดอนนี่อาร์มาเกดอนตัวนี้ถือว่าดีมาก ในสาย Pendulum นะก็สามารถจัดได้ถ้าใครอยากเล่น Pendulum ก็ใส่ตัวนี้มาก็ได้ เออ ดีดีซาวันนิวตันเนี่ย ตัวนี้ก็ดีอยู่ แล้วก็มีหมาพี่หมานี่ก็พอใช้ได้อยู่ออทอส แต่มังกรตัวนี้ก็เป็นสเกลแปดถ้าจะใช้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ใส่ได้อยู่ใบหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะ